สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดสู่คู่สุขคนเด้อสุมองสุบอน มื้อนี้กับพ่อกับซ่องแม่น้องวายุคือเก้าพี่น้อง บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเฮาขัวคือเก้ามื้อนี้ เฮาไปหามาแล้วก็ต้องแกงพี่น้อง
บอกอันนี้ไปสู้เด็กน้อยเขาหวนไหวก็นะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเรื่องอึมเตือม
จะเป็นไหว เดี๋ยวเติม เดี๋ยวหาน้องใหม่ก็ไม่เห็นพี่น้องเลย
มื้อนี้ มื้อนี้เปลี่ยนแม่ครัว
นี่พี่น้องผักเห่า ดอกฟักทองกับผักมะแงะคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าที่สำคัญพี่น้อง เขาได้ผักแวนมื้อนี้เออเปลี่ยนไปได้เนาะ ยามนี้ก็ได้ผักแวนพี่น้อง ฮาวอีช่วย น่ารับประทานจริงๆ พอน้องวายุไปเอาอยู่น้องหมาสดๆร้อนๆพี่น้อง
เรียกว่ามีได้เบอร์เนาะ
ได้แต่ยอดนะ
ได้แต่ หยอดแบบ ได้แต่เสือนี่เนี่ยคักได้ครับ ยามน้ำใหม่ร้ายนะเนาะ
คุยน้ำใหม่แสบๆโอ้ยเสียแต่น้ำใหม่ตอนหน่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ครัวเฮาก็มาแต่
สบายดีพี่น้อง
บ้านไก่เด้อพี่น้อง
ไก่บ่
แม่น้องคำแพงกับคำผาพี่น้อง
กระดิ่งกระดิ่งอยู่นอกกู
มื้อนี้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นลงมาหาแม่ใหญ่เพิ่นเนาะน้องคำแพง เพิ่นก็เลยเฮาขัวแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้อง
มีเป็นเฮ้าขัวเองได้ถึกยัดเยียดพี่น้อง ถึกยัดเยียดเธอมาเฮ้า
เป็นมาพี่น้องเนาะเป็นมือมือ
ยัดเยียด
อันแม่ขัวแด่เนาะ เดี๋ยวสิกินแต่ซี่มือแม่น้องวายุก็เบื่อนะพี่น้องเนาะ ข้าวเบื่อเขาก็ยังกากสากอีพี่น้องรอสักนิดนึง ยังเพื่อสิเฮาทีเนาะ
เดี๋ยวมันก็ละ บดตำให้มันละเอียดก่อน
บางบางคนเขาสิหยียาวเนาะแต่ว่าเขานะคะหันหยีแล้วเขามีหมักเนาะมันมันมันมีเข้มข้นพี่น้องเขาตำเสื้อแบบนี้นะเคี่ยวอุ้มทุม
ไอ้อันลำโลงนั่นกุ้ง
แต่หันยานั่นเราก็ออกมันออกอยู่ได้แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีออก
น้ำไม่ลำโลงนั่นนั่นก็ค่อย แต่อาศัยแต่พวกมันเตะอันแนงเอา
เขาเอิ้นว่าน้ำไม้ไผ่วานอันนั้นนะ
เอออ๋อ
แต่อันนี้น้ำไม้เลี้ยงน้องเนาะพี่น้องเนาะน้ำไม้เลี้ยงน้องก็คือน้ำไม้พวกมันคือน้ำไม้สังไผ่นั่นเด้
เนาะเลยมันอ้อได
แม่นมันออกตลอดนะ
อืมอันนี้มันมี
เขาหดน้ำให้ก็ตึงออก
ได้แต่เข้าเบื่อนี่แหละอัน
ย่านะพี่น้องหากินน้ำไม้แนงน้อยๆนี่แหละมีได้แนงลงกะ น้องวายุมาแต่สิได้
บอกไหม
สบายดีพี่น้อง
จะ
สบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีป้าลุง
<laughs> เขินสบายดี
สบายดีป้าลุง
อุ้ยส่งผมโหลานแย่พี่น้องเอ้ย
อืม
น้องวายุมาแต่สิได้
ไปทิ้ง
ไปอาบน้ำไปลูกไปอาบน้ำเนาะ
เอาเงินในตก
อู้น้องวายุก็ลองเพลงผู้เดียว
เอาเงินตกประเด็กก่อน
เขาเบื่อเขาเพื่อจะหาปลาล้าน
อย่านั่งเบาๆ
อย่าหนามีลายพี่น้องอย่าน้องอันพอโอ้ยน้องวายุเอ้ย
เลย
ลงมือเลยพี่น้อง
ขั้นตอนแรก
ปลาแดกเป็นตู
ประเด็กเป็นตอนพี่น้อง ดูเขากระลูเฮ้ยเขาไม่ได้ชื่อมืด หม้อ ลวกให้มันเปื่อยๆ
นี่ อู้ทับถีหนึ่งพี่น้องจองหนึ่ง ยั่วๆน้ำลายใหญ่
มันไม่ได้ไป
แซ่บแน่นอนมื้อนี้
เออตามีอยู่
เชื่อระบอเขาเบื่อเนาะแน่พี่น้องเขามีฐานสะ ใส่เรียบร้อยพี่น้อง
รอแต่มันผดก่อน
รอมันพดแล้วก็เสิร์ฟผักแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง หมุดจอมากินน้ำโรดพี่น้องเอ๋ย
คนซีเบิง
ใส่ผักพี่น้องใส่ผัก ผักเขาก็ได้แต่สองอย่างนี่แหละพี่น้อง มาบุมาโบกไม่ได้เนาะค่ะมาโบกได้เสือหอมได้แกงน้ำมันยามนี่ น้ำสิหน่อยไหม
ที่น้องเสื้อคนละน้ำลาย
แกงหุ่นๆน้ำจะแซ่บ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานพี่น้องปะ
อันนี้ว่าขี้ไก่เปย์ได้พี่น้อง
<laughs> เจ็บจะเป็นเว้าเจียวกระสูบแก้วเจียวน้ำผักพี่น้องปะ มาพี่น้องกินข้าวสามัคคีมื้อนี้กินข้าวซุมกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดีลูก
กินข้าวนำกัน
ไป
น้องคำ
ครับพี่
ดีไหม
แพงกับคำผากันลงมาพี่น้องมื้อนี้
เอาสบายดีสบายดีด้วย
เคินเคินเคิน
เอ อ
หนูเชื่อเคิน
เฮ้ยน้องมันสบายดีเลย
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาหลายคน
เออน้อง
น้องมันสบายดีเลยมันสบายดี
อยู่พี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้
ก้อยกระป๋อมมาดิ
กดเขียนเนาะ
พูดเลยกับว่าก้อยกระป๋อม
ก้อยกระปอมก็ว่าก้อยกระปอมวะ
เออตามนั่นเลย
แม่น้องอายุกับพ่อน้องอายุยังมีกินพี่น้องมันเต็มบ่ง
ยังมีว่าง ยังมีว่าง
กินข้าวสามัคคีกิน แกงน้ำใหม่สดฮ้อนๆน้องวายุกันนอน
อืม
อย่างแต่น้องคำแพงนี่แล้ว
สบายดี
ทูจ้าป้าหลุงไหม
ทุกอย่าง
จบ นะนะนะพี่แล้วป้าจะกินไหมนะ
ได้ผักแวนมึงเลยละปู้
เวน
คุยเป็นตะแซบดิ
อย่าง
แล้ววังเขาลงเข้า
ผู้พากันน้ำลายไหลก่อน
ถังมาหินถังจะมาปี แข้งก็แข้งหัวเข้า
แพงน่ากินเป้อ กินข้าวปุ้นบ่แพง
แพงมากินปะลูกแม่บังกินข้าวปุ้นแพงนะ
ทำอยู่กินมันเพชร
ทำยังไงปะลูก
เสื้อกระติกน้ำมาเลยพ่อ
เพชรอันเพชร
จูบเพื่อเดี๋ยวเฮ้ยจูบเพื่อลูก
น้ำตาลได้เด้ออันนั้นตู้เย็นนะโพกอันนั้นเอามาโดด
แถวอัน น้ำตู้นะ
เอาไอ้แซงมื้อนี้มีได้ไปโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้หยุด
กินน้ำ
ปู้เอาเอาติ้วเอาเอาติ้วติ้วเฮาในตาเอา
แกงน้ำใหม่ก็ได้จุ่มนะ
จะจะจูบบ่ มันมันมันเขาก็จูบมันมีบานจะเธอได้จ้ะ
ยามนี่ก็ได้แต่จูบแล้วบ่ ว่ายามพ้นบ่ขวา
มีบานก็ใหญ่อยู่
มานั่งเนี้ยที่ป้านะเว้ย นี่มานั่งนี่
เออฟังเป็นไง อีไม่กินข้าว
แพงลงไหมไอ้เปิ้ลมื้อนี้นะ
บอกเออ
ลงไหมไอ้เปิ้ล ลงมาหาผู้เลอ แน่แกก็พอดีมา
ห้องตาไว้
ห้องตากินข้าวไหม
โอ้ยเบาไปแล้วก็ฮือฮือเป็นแต่ฮือเดี๋ยวนี้นะใช่เบิร์กกับบอแล้ว
อาพาไปห้องตากินข้าวไป
ห้องตาด้วยลูก ห้องตาดู ตาสิ
เอาไหม
ห้องตานั่นตาตามากินข้าว
ตามไปกินแล้วห้ามไปยุงตา
แหวนไปเลยคนยาวเนาะ
อยากกินอยู่
ไปแล้วไปแล้วไป
ไม่อยากกิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
เราไปสุ่มอยู่ใช่ไหมนะ
เอาไปเบิ่งเอาอ้อมเบิ่ง
เอา
ปลาซอง
ของ
เอาไปสุ่มเพื่อเยอะของ
จุ่ม
แผนทุกคน
หาตาบ่
เหลือผู้แทนที่พ้องบัดนี้
ไม่เลยไม่เลย ไม่เลยท้อง
ไปห้องตามากินข้าวหิไป
มา
มะ ห้องกับมะว่ะ
เดี๋ยวนะไม่
หาตาเว้ย
จะกินละ
น้องตาไป
นะไม่ว่าจะไปโดน
จะกินละเอาไปเลย
เอากุ้ยหูหู
นี่นะคะ ปิ้งไปปิ้งมาอยู่
บอลบ่
จะแม่นสาเตเอ้ย
เอ้ยมันผ่านสมรภูมิ
สื่อดินนะเตเตพี่น้องสื่อลีนะคำพา เออคำผาอุ้ยเว้าผิดพี่น้องเอ้ย
ผ่านบ่
คำผา
นึกว่าคำ
คำเพลงแล้วก็คำผา
คือหวานใช่ไหม ไม่ได้ชื่อนะดารานะโมชักขน
ว่าอย่าเอาดารามันก็ไม่ได้
สื่อน้องอายเขาได้เป็นบ่
อายพันอายแล้ว
ห่อนก็ไปอาบน้
อ๋อสามพันทอนแล้วไป
น้ำขูน้ำน้ำขู
ว้ายเธอสุดมันยังหอดอยู่หมูเดียว
เลยเอ็นอะไรเจอแต่อันอันนมไม่บอก
ำเสื้อใส่เดียวก็ยังห่อนบ่
เอากระปุ้นนี่ยังกินเท่านี้มันจึงเย็น
มัน
จ้าเอาไปของคุณเขาเจ้ามันมีอยู่เขาเจ้า
ถ้ามันมา
เอาแย่ปล่อยให้มันมาแล้วตา
เออก็ทึกนึกหนองได้พี่น้องเอ้ยลายคันมาพ่อกันกันเต็กแล้ว
อันนี้ยังมีครบทีม
อันนี้ยังมีครบ
ยังอยู่ทีมช่องทีมพวก เดี๋ยวทีมนะก็ไปเป็นนี่ก็มาแล้ว
ไอ้แวงนะ
เออไอแวงนะ
เรื่องของแวงแม่ของของให้เลย
อืม
เราน้ำโซก
น้ำสู้
เออคนดูจัก
น้องน้ำโซก
จะเว่ง
บนนักแวงบอกมันรู้ห้องดี
อย่าแบ่งบ่
อืมพญาแวง
เอาอย่างนั้นบันเทิงแล้วจ้ะ
นั่ง
เห็นเห็นแต่ยังว่าไปแล้วเหรอ เห็นแต่มันอยู่กับคนอยู่กับ
นันฮาวเด้อเดี๋ยวนี้
ออกละ
ออกแล้วแต่
อยู่ห้าหมื่นนะ
เอาเรื่องนี้ไป
แต่มันเกิดมันก็ยังห้าวเนาะมันช่วยอยู่
มันชี้มันเป็นไหว
รักเด้น้ำปันได้จ้ะ
น้ำปั้นนะยังมีแล้วร้อย
ใจเย็นๆลูก
ผู้ไปเอาน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็ง
นางท่าก็ร้อย
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาค่ะ
ตู้เย็นนี่แล้ว
แต่มันแค่
เพอสะทุบ
แต่จะกินข้าว
วันนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาปกตินะไม่ได้พร้อมแบบนี้พี่น้องว่า ฮะ ขนเห็นยัง
คนคนมาท่า
นั่งอยู่นี่ก็ขนหมดแล้ววะหมอนี่ว่าเปะ
มีได้เป็นผู้เป็นแม่
ยังแพ้
ยังได้ปะลูก เออก็ไปแล้วแหละ
อย่าไปมือร่องก็ไปร้อยไป
ผู้ผู้เข้าโค้งเว้ย
ไปไปน้ำตาตา
โน่
ไปไว้ไปไว้ เอามา
มาเบิ่งคือๆดูพี่น้องแกงหน่อไม้หมดแล้วเราไม่ได้กินได้บัดนี้
ตัวเป็นมือกล้องเลย
นี่น้องก้อยเขียดนะให้ดีขนาดหมดแล้ว
อย่าง คอยเขียนบอก
อืม
ประกอบ เดี๋ยวไปหา
ยังมาทำได้บ้าน
ดูมันหน้าเนี่ย
มาทำได้
พอแต่ลมโห
มาทางเจ็บ
แล่นปิ้งปิ้งบ่
มันน้อยจำ
เอาไม่
วอมค้านี่มันก็มุ่นเลยเด้อกุ้ง
ยังบ่พอเอาให้มัน
พอแต่ลมโห
เก่งให้นะเต
มันได้ย่านได้ยังมันแบบมันโอ้ยหยอง
อาตาแล้วยังมีเยอะบ่ หรือว่ากินมาแล้ว
จากกินแล้ว
ยังต้อง
เออ อ่าเสีย
ข้าวหาวบ่
นะฮะ
ท้องเหรอ
ข้าวนั้น
เข้ามือแล้วเข้าปานเลย แรกๆคนคน
ว่าหันเห่าอย่างหวานในสำเนียงกับบางคนเห็นก็เต็กจนมันไม่ได้ให้เป็นเม็ดนะ
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวเข้าไม่ได้เนาะ
เข้าไปได้ทำ
แล้วคนไม่ได้คนไม่ได้หัก
น้องเห่ากะทำทำไม่ทำแต่ว่าข้างนอกเข้า
ทำ
เนาะพี่น้องเว้าหลายกะน้ำลายไหล
ไอ้ทำงาน
ทุกไหวมันทุกห้าบ่
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามเนาะ ช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดร้อนๆก็ใส่ยาห่อนแหละ
เย็นมันแล้ว
ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแหงมาช่วยกู้สุขคนเด้อ สบายดี